สวัสดีครับ ผมนายบุญลือมูลคลัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฝายนาแซง วันนี้จะนำเสนอผลงานการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตามข้อตกลงพัฒนางาน และประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ขับเคลื่อนค่านิยมร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสองต้องสตรอง
โรงเรียนบ้านฝายนาแซง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลฝายนาแซง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด คน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนสองระดับ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา รวม แปด ห้องเรียน มีครูจำนวน เจ็ด ท่าน มีครูจิตอาสาจำนวน สาม ท่าน และคุณโอราบรึกเชอร์ เป็นชาวเยอรมันอาสาสมัครทางด้านภาษาต่างประเทศ วิสัยทัศน์ในการทำงาน เป็นผู้นำทางวิชาการ บริหารงานด้วยความโปร่งใส ใส่ใจชุมชน คิดค้นระบบดูแลแก้ปัญหา พัฒนาตนเพื่อความก้าวหน้า นำพาเทคโนโลยี มีวิสัยทัศน์สตรอง ผลงานเชิงประจักษ์ ตามมาตรฐานในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวน ห้า ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ท่านผู้อำนวยการบุญลือมูลคลัง มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครอง ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการดำเนินงานตามแผนที่กำหนดไว้ อีกทั้งยังจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านฝายนาแซงได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในสี่รูปแบบดังนี้ รูปแบบออนไซต์ คือการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน โดยมีมาตรการเฝ้าระวังตามประกาศของสบคจังหวัดเพชรบูรณ์กำหนด รูปแบบ On Demand การเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ Project สิบสี่ ดี แอล ที วี โอ เบ Content Center และสื่อที่ครูผลิตขึ้นเอง รูปแบบออนไลน์ การเรียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ต รูปแบบ On Hand การเรียนที่บ้านด้วยเอกสาร เช่น หนังสือเรียน ใบงาน แบบฝึกหัด และสื่อการเรียนรู้อื่นๆ ภายใต้การควบคุมดูแลของผู้ปกครอง โดยครูแต่ละท่านมีแผนจัดประสบการณ์ มีการพัฒนาการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการวัดและประเมินผลตามสถานการณ์ มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลอย่างต่อเนื่อง โดยใช้กระบวนการนิเทศแบบร่วมพัฒนา โดยผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ และครูผู้นิเทศที่ได้รับมอบหมายในโรงเรียน โดยการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการบุญลือมูลคลัง ได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดระบบการเรียนการสอนให้เหมาะสม และสอดคล้องกับสถานการณ์ ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนหลากหลายรูปแบบ เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ มีการวัดประเมินผลตามสถานการณ์ พร้อมทั้งมีการจัดภาระงานให้เหมาะสมตามความถนัดและตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ทางด้านงบประมาณให้มีการเบิกจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โปร่งใสและตรวจสอบได้ รวมถึงด้านบริหารทั่วไป มีการดูแลปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนให้สะอาดและปลอดภัยสำหรับนักเรียน อีกทั้งผู้บริหารสถานศึกษามีการริเริ่มพัฒนาระบบดูแลผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ท่านผู้อำนวยการบุญลือมูลคลัง ได้ริเริ่มพัฒนานำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหาร จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อ ไอ ซี ที ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตเครือข่ายไร้สาย กระจายทุกอาคารเรียน พัฒนาห้องเรียนคอมพิวเตอร์ เพื่อให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารงาน เช่น กลุ่มไลน์เพื่อการสื่อสารที่รวดเร็ว การประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ผ่าน เฟซบุ๊ก และส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยี มีการอบรมการผลิตสื่อ นวัตกรรม เพื่อจัดการเรียนการสอน ด้านที่สี่ การบริหารชุมชนและเครือข่าย ท่านผู้อำนวยการบุญลือมูลคลัง มีการประชุมเครือข่าย บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน พร้อมทั้งหาแนวทางการจัดการศึกษานำมาเป็นแนวทางปฏิบัติ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานเข้าศึกษาในโรงเรียน อีกทั้งยังมีการรับฟังปัญหาต่างๆ ผ่านแนวคิดที่ว่า โรงเรียนแห่งความสุข ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ท่านผู้อำนวยการบุญลือมูลคลัง เป็นผู้ที่พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเข้ารับการอบรมพัฒนาทักษะ ทั้งนี้ได้นำมาใช้เป็นหลักในการบริหารงานภายในสถานศึกษา โดยยึดหลักคุณธรรมห้าประการ ภายใต้โครงการธรรมศึกษาพัฒนาจิต การประเมินความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย โครงการธรรมศึกษาพัฒนาจิต เพื่อพัฒนาคุณธรรมห้าประการ โรงเรียนบ้านฝายนาแซง ซึ่งได้สอดคล้องกับจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อที่หก การพัฒนากิจกรรมโครงการที่เป็นเลิศ รายละเอียดประเด็นการประเมิน วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผลมีดังนี้ หนึ่ง มีการประชุมคณะครู เพื่อสร้างความตระหนักและสร้างความเข้าใจร่วมกันในการขับเคลื่อนโครงการให้บรรลุเป้าประสงค์ของโรงเรียน จัดทำภาระงานและสร้างองค์ความรู้ให้เป็นแนวปฏิบัติตามหลักคุณธรรมห้าประการ เพื่อลงสู่แนวทางการปฏิบัติและให้ครอบคลุม บ้าน วัด โรงเรียน สอง นำลงสู่การปฏิบัติและกำหนดระยะเวลาของกิจกรรม มีการนิเทศ กำกับติดตาม ผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด สาม มีการนิเทศกำกับติดตาม ผลการดำเนินงานภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อนำผลการดำเนินงานมาวิเคราะห์และนำมาปรับปรุงแก้ไข สี่ มีการนำเสนอภาพความสำเร็จและรับฟังการสะท้อนปัญหาเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการจัดการศึกษาของโรงเรียนภายใต้โครงการธรรมศึกษาพัฒนาจิต ภาพความสำเร็จของโครงการธรรมศึกษาพัฒนาจิต โดยแบ่งออกเป็นสามด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านผู้เรียน ประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมห้าประการ เป็นผู้มีอุดมการณ์คุณธรรม มีความพอเพียง ซื่อสัตย์สุจริต กตัญญู มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครู และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากการฝึกฝนและปลูกฝัง โดยผ่านกิจกรรมต่างๆดังนี้ กิจกรรมระดับปฐมวัย แถวตรง คงเส้นคงวา การฝึกบันไดก้าวแรกของระดับปฐมวัย คือการเริ่มต้นให้นักเรียนเข้าใจในกฎและระเบียบ เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติและปฏิบัติ กิจกรรมระดับประถมศึกษาตอนต้น เด็กดีมีวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ออมทรัพย์ตามรอยพ่อ เพื่อพอเพียง ด้วยกล่องเสบียงบุญ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจในหลักของการมีวินัย และการที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ ความรับผิดชอบ ต่อตนเอง ต่อผู้อื่น กิจกรรมระดับประถมศึกษาตอนปลาย เรียนธรรมศึกษา สืบสานประเพณี อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย จิตอาสาพัฒนาโรงเรียน โครงงานอาชีพ โรงเรียนนี้มีรัก ปลูกผักได้กิน กิจกรรมเหล่านี้ล้วนปลูกฝังให้นักเรียนได้เข้าใจในหลักของการครองตน ครองคน ครองงาน และความพอเพียง ด้านที่สอง ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในหลักของคุณธรรมห้าประการ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จนได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ ด้านที่สาม ด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้นำเสนอผลงาน นวัตกรรมการบริหารจัดการที่เป็นแบบอย่างได้ ติดตามการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ชุมชนเครือข่าย บ้าน วัด โรงเรียน ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาโรงเรียนให้สะอาด บรรยากาศร่มรื่น ปลอดภัย มีสถานที่ในการปลูกฝังปฏิบัติ ด้านคุณธรรม โรงเรียนได้เข้าร่วมการสนับสนุน และส่งเสริมกิจกรรม วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาดีเด่น เนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การนำเสนอผลลัพธ์ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ ได้รับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ตามกรอบแนวคิดคุณธรรม ห้า ประการ โดยมีหลักฐานเชิงประจักษ์ดังนี้ ผลการดำเนินงานโครงการธรรมศึกษาพัฒนาจิต ของโรงเรียนบ้านฝายนาแซง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังตาราง ผล การสังเกตพฤติกรรมด้านความพอเพียงของนักเรียน โรงเรียนบ้านฝายนาแซง ผล จากการสังเกตพฤติกรรมด้านความกตัญญูของนักเรียน โรงเรียนบ้านฝายนาแซง ผล จากการสังเกตพฤติกรรมด้านความซื่อสัตย์สุจริตของนักเรียนโรงเรียนบ้านฝายนาแซง ผล จากการสังเกตพฤติกรรมความรับผิดชอบของนักเรียนโรงเรียนบ้านฝายนาแซง ผล จากการสังเกตพฤติกรรมด้านอุดมการณ์คุณธรรมของนักเรียนโรงเรียนบ้านฝายนาแซง สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ร้อยละ หนึ่งร้อย เข้าเรียนหลักสูตรธรรมศึกษา ชั้นตรี ชั้นโท ชั้นเอก ณ สำนักงานวัดสว่างอารมณ์ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ หลักฐานเชิงประจักษ์ดังนี้ สาม ครูร้อยละ แปดสิบ จัดกระบวนการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนา คุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียนตามกรอบแนวคิดคุณธรรม ห้า ประการได้อย่างมีคุณภาพ หลักฐานเชิงประจักษ์ดังนี้ ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ โรงเรียน มีกระบวนการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียนตามกรอบแนวคิดคุณธรรม ห้า ประการอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนและต่อเนื่อง หลักฐานเชิงประจักษ์ดังนี้
และนี่คือผลงานเชิงประจักษ์ของโรงเรียนบ้านฝายนาแซง บริหารด้วยระบบคุณธรรม นำเทคโนโลยีสู่ความรู้ อยู่อย่างพอเพียง สวัสดีครับ
โรงเรียนสะอาด มารยาทดีงาม